ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับลูกมังกรพร้อมจู่โจมมันมีของผมต้องหัวทั้งแซ่บตอนที่สามสามกับสามสี่นะ ผมจะทำให้สองตอนเลยครับเผื่อแบบว่ารับผิดชอบที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะ ก็ไปดูกันเลยไป ร้อนอะไรเนี่ย ร้อน ร้อนมาก เย็นเสร็จแล้วเร็ว นี่เธอจะทำลายชีวิตการแต่งงานที่ดีของฉันกับป้าของเธอเหรอ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ห้องนี้มีกลิ่นแปลกๆ แต่ฉันมีร่างกายที่พิเศษแทบจะคงกระพันต่อพิษทุกชนิด ยกเว้นน้ำหอมของม่อหยินเหอจากอาจิวเท่านั้น นายอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าใครเป็นคนวางกับดักนี้น่ะ รอที่นี่ไม่เป็นไรหรอก แสดงให้ดีล่ะเตรียมจัดฉากเร็วๆนี้ซะ นี่ เขาอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ เธอกำลังจะทำอะไรลับๆล่อๆน่ะ เธอเห็นเทียนเทียนหรือเปล่า มาดาม เธอเออคือเธอไม่อยู่ในกระท่อมจริงๆนะคะ อย่าไปนะ ตอนที่ทำความสะอาดที่ห้องเก็บของ พอดีที่ฉันลืมปิดไฟนะคะ ไม่เชื่อหยุดเล่นละครได้แล้ว บอกมาสิเกิดอะไรขึ้นในกระท่อมหลังนั้น มีพิรุธนะเนี่ย ทำไมเธอถึงประมาทแบบนั้นล่ะ ถ้าเธอไม่อยากบอกฉันฉันจะไล่เธอออกซะ ไม่นะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ คุณซื่อไม่ยอมให้ฉันพูดค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดของคุณซื่อค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะคะ คุณหนูซื่อได้หลอกให้โจไหหยางเข้าไปอยู่ในกระท่อมไม้ค่ะ ดิฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะคะ ฮะอุ๊ยตาย ซื่อหมิงจิ้งนี่เธอกล้าดียังไงมาอ่อยคู่มั่นของฉันเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วเธออุทิศตัวเองให้กับคู่มั่นของฉันโดยตรงเลยงั้นเหรอ ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าโจไหหยางและซื่อหมิงจิ้งจะเป็นยังไงกันบ้าง พี่ชายสุดที่รักของฉัน คุณบังคับให้ฉันแต่งงานกับโจไหหยางเองนะ ซื่อหมิงจิ้ง แกแค่รอที่จะต้องไปตายพร้อมกับความอัปยศนี้ซะ <laughs> ออกมาเดี๋ยวนี้ เธอกล้าหลอกคู่มั่นของฉันจริงๆด้วยสินะ เกิดอะไรขึ้นล่ะทุกคน หลบไป พี่หลานใจเย็นก่อน หลบไปซะพี่ ฉันจะต้องให้ทุกคนได้เห็นว่าโจไหหยางและเซี่ยหมิงจิ้ง กำลังมีอะไรกันอยู่ และเธอ ก็ขังเสี่ยวเทียนเทียนไว้ข้างในอย่างทรมาน ในเวลาเดียวกันทั้งพี่ชายและพี่สะใภ้ ซื่อหมิงจิ้งและโจไหหยาง ทุกคนก็ต่างจะไม่มีความสุข <laughs> ซึ่งหมิงจิ้ง เจ้าคนไร้ยางอาย แกกล้ามาอ่อยแม้กระทั่งอาในอนาคตของแกงั้นเหรอ เปิดประตู ฮะ โอ้ นอนอยู่ อันนี้ โอ้ เข็มจิ้มคอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เธอกำลังทำอะไรอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ ยาที่ฉันเตรียมไว้ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครแก้ได้ อย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ เธอคงจะทำอะไรกับมันสักอย่างแน่นอน เซี่ยวหมิงจิ้ง นี่เธอกำลังทำอะไรกับคู่หมั้นของฉัน อ้าว คุณป้า เห็นฉันซักผ้าอยู่หรือไงคะ คุณยังเรียนแพทย์อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย บอกไม่ได้เหรอว่าทำอะไรอยู่น่ะ ฉันกำลังล้างพิษให้ลุงในอนาคตของฉันไง แหกตาดูสิ อย่ามาตอแหลนะ กำลังล้างพิษงั้นเหรอ เธอวางยาพิษในอาหารใช่ไหม คุณป้า ตอนนั้นฉันกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะในร้าน ถ้าเกิดฉันทำ ทำไมคุณป้าก็ยังสบายดีอยู่ล่ะคะหืม จากนั้นเทียนเทียนก็มาหาฉัน แล้วบอกว่าคุณป้า ได้เตรียมสิ่งดีๆไว้ให้ฉัน ฉันก็เลยอยากรู้จึงออกมาดูเนี่ย เทียนเทียนพาฉันมาที่นี่ แต่มันมีกลิ่นแปลกๆในห้อง ที่อาจทำให้คนด้านใน เกิดอาการเสียสติและ เทียนเทียน เธอก็เป็นลมไปทันทีอ่ะ ต่อมาว่าที่ลุงในอนาคตของฉันก็เข้ามา แล้วบอกว่ามาหาคุณ เขาวางแผนที่จะออกไปหลังจากที่พบฉันแล้ว แต่กลับพบว่าประตูในกระท่อมมันถูกล็อก เปิดออกไปไม่ได้ ต่อมาเขาก็ถูกวางยาพิษด้วยอ่ะ คุณป้าคะ พูดอะไรหน่อยสิ ฉันมีความตั้งใจที่ดีที่จะล้างพิษให้กับลุงในอนาคตของฉัน แต่ทำไมฉันถึงถูกลงเอยด้วยว่าเป็นการวางยาพิษให้กับเขาล่ะ ก็นะ โชคดีที่ฉันได้เรียน วิชาเอกทางการแพทย์ ไม่อย่างนั้น คุณลุงในอนาคตของฉันคงจะใช้ประโยชน์จากยานี้ในอนาคต และคงจะลงมือทำอะไรบางอย่างกับฉันอย่างแน่นอน แถมที่นี่ยังมีเซี่ยวเทียนเทียนอยู่ด้วย ในกรณีที่เซี่ยวเทียนเทียนถูกรังแก นั่นมันเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะ อุ๊ย แม่มา แกไม่มีหัวใจหรือไงฮะ เทียนเทียนเป็นหลานสาวของแกนะ แล้วแกยังกล้าทำร้ายเธอจริงๆเหรอ ปีนี้เธอเพิ่งอายุเพียงห้าขวบเท่านั้นเองนะ อืม ตบแม่งเลย อุ๊ย มีคนตบกัน ปะ พี่สะใภ้ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรฉันไม่รู้เรื่อง เห็นได้ชัดเลยว่านี่เป็นเพราะซื่อหมิงจิ้งน่ะ ฉันจะทำร้ายเทียนเทียนได้ยังไง หาหุบปากไปเลย หากพี่สะใภ้ที่ชั่วร้ายแบบนี้แต่งงานกับตระกูลโจที่มีอำนาจ เธอจะไม่ปฏิบัติต่อเทียนเทียนและฉันอย่างดีแน่นอน ศูนย์รักษามะเร็งที่ซื่อหมิงจิ้ง นำมา จะนำมาซึ่งความมั่นคงของตระกูลซ่งในไม่ช้า พาตัวเธอเข้ามา มาดามเรื่องครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับฉันเลยนะคะ เธอไม่ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่เธอเห็นว่า ซื่อหมิงจิ้งล่อลวงให้มิสเตอร์โจเหรอ ถ้าไม่อธิบายให้ชัดเจนฉันว่าฉันคงไม่เอาเธอไว้แน่ แต่ว่าคุณซื่อเธอ หุบปากซะ นี่เธอยังกล้าโกหกอีกเหรอ ซื่อหมิงจิ้งเธอมาบ้านแค่สามครั้งเอง ฉันไม่คิดว่าหล่อนจะรู้จักเธอด้วยซ้ำแค่ทำทุกอย่างอย่างที่เธอเคยให้ทำ เธอคิดว่าฉันโง่เหรอเธอคิดว่าทุกคนที่นี่โง่กันหมดหรือไง หยุดพูดเรื่องไร้สาระกันแล้วแจ้งตำรวจซะ เอ๊ะ คุณคนใช้ของตระกูลซ่งวางยาพิษลูกชายของฉัน และทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย ถ้าไม่มีคนบงการก็ปล่อยให้ เธอมาเป็นผู้บงการสิ ด้วยทักษะของตระกูลโจของฉัน มันง่ายที่จะส่งเธอโดยตรงไปที่ดาวคุก หากข่าวแพร่สะพัดเกี่ยวกับลูกชายของฉันกลั่นแกล้งเด็กวัยเพียงห้าขวบ ชื่อเสียงของตระกูลโจก็จะถูกทำลาย ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนบงการ มาดามคะไม่เอาฉันไม่ต้องการมันค่ะ นั่นค่ะอีนั่นเฮ้ย เธอค่ะคุณหนูรอง คุณหนูรองขอให้ฉันพูดแบบนั้นค่ะ ฮะหุบปากนะไม่ใช่แกก็ใส่ร้ายฉันเหรอ ดิฉันแค่ทำตามคำพูดของเธอ มันไม่เกี่ยวกับฉันจริงๆค่ะ และฉันก็ยังมีหลักฐานด้วย มีคลิปบันทึกเสียง อะไรนะมันเป็นของปลอมแน่นอน ทุกคนจะได้รู้หลังจากที่ฟังมันแล้ว อันนี้ ฝากไปบอกเขา แล้วรอให้โจไห่หยาง ไปด้วยแค่พูดถึงฉันแล้วบอกให้เขาไปที่กระท่อม หลังจากนั้นก็พาเขาไปที่กระท่อมเธอก็ล็อกประตูซะ แล้วก็วิ่งมาบอกแม่ของเขา ว่า ซื่อหมิงจิ้งกำลังแอบแซบกับโจไห่หยางอยู่ในกระท่อมแค่นั้นแหละ โอเคค่ะมาดาม ฟังค่ะนี่เป็นบันทึกเสียงที่คุณส่งคุยกับฉัน ฉันก็เพียงแค่สาวใช้ที่รับคำสั่งมาอีกทีนึง คุณส่ง คุณควรอธิบายให้ฉันฟังหน่อยดีกว่าไหม ถ้าไม่อยากแต่งงานกันก็อย่าตกลงสิ เออ คือผม ลูกสะใภ้ของฉัน ซึ่งถูกคุณโจเห็นคุณค่า ต้องการทำลายชื่อเสียงของลูกชายของฉัน คุณคิดว่าตระกูลโจของฉันเป็นที่พักที่อ่อนโยนเรื่องในอ่ะ เออ ไม่กล้าครับ ไม่ ผม เออ คุณซื่อ คุณช่วยชีวิตลูกชายของฉัน ครอบครัวโจของเราจะจดจำความเมตตานี้ไว้ในใจของเรา และเราหวังว่าคุณจะสามารถล้างพิษให้กับลูกชายของฉันได้โดยเร็วที่สุดนะคะ อ๋อค่ะ มันแก้ไขได้แล้ว ชึกนึกออก ตอนนี้นายก็รู้แล้วสินะว่าใครเป็นคนวางแผนในสถานการณ์นี้นะ เพียนหลาน นั่นเรื่องจริงเหรอ แย่แล้ว เธอไม่อยากแต่งงานกับฉันเหรอ เธอโทรหาฉันเมื่อสามวันก่อน และบอกอย่างชัดเจนว่าต้องการแต่งงานกับฉันนี่ เธอคิดเรื่องอนาคตกับฉันทางโทรศัพท์มาสองวันแล้วนะ ทั้งหมดนั่นเธอโกหกฉันงั้นเหรอ เพียนหลาน ช่วยพูดอะไรหน่อยสิ แค่บอกว่าไม่ ฉันก็จะเชื่อ ขอร้องละ ฉันยังยินดีที่จะแต่งงานกับเธออยู่นะ หุบปาก พอสักที หยุดได้ละ ใช่ ฉันไม่อยากแต่งงานกับนายหรอก ทุกครั้งที่นายสัมผัสฉัน ฉันรังเกียจ แม้แต่นายจะสัมผัสแค่นิดเดียว มันก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบาย เพียนหลาน ไปกันเถอะลูก หญิงไม่เอา เออ คือว่าไม่ ซื่อหมิงจิ้ง แกเป็นผู้หญิงเลว อืม คุณป้า ตอนนี้ฉันเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยคุณป้าได้นะ นายน้อยเย่น่ะ เชื่อฟังฉันมาก ตราบใดที่ฉันพูด ป้าก็ยังมีโอกาสรอดนะ หืม แกใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ แน่นอนว่ามีเงื่อนไข ตระกูลโจมอบหลักฐานใหม่ที่เด็ดให้แก่ตำรวจแล้ว คุณซ่งเพียนหลาน คุณถูกสงสัยว่าขโมยของ โปรดให้ความร่วมมือในการสืบสวนสอบสวนด้วย อะไรนะ ไม่ ปล่อยฉัน ไม่ใช่นะ เอาละ คุณบอกความจริงเกี่ยวกับแม่ของฉันมาซะ ว่าเธอกลายเป็นฆาตกรได้ยังไงให้ฉันฟัง แล้วฉันจะช่วยป้าเอง มีเพียงแค่ฉันเท่านั้นที่สามารถช่วยป้าได้ในตอนนี้นะ นี่แก นี่ คิดให้รอบคอบแล้ว จำไว้ว่าฉันรอคุณป้าพูดอยู่นะ เอาละ มาเริ่มกันเลย เออ เอาจริงดิ ทนกับมันหน่อยแล้วกันนะ จิ้ม พี่ชายครับ ผมเพิ่งได้ข่าวมา แย่แล้ว ซ่งเพียนหลานฆ่าตัวตายในคุกอ่ะ หืมเขาตายหรือเปล่าอ่ะ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว และตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วไม่รู้เหมือนกันน่ะ คอตก ซ่งเพียนหลาน จะไม่มีวันทำแบบนั้นเด็ดขาด จุดประสงค์ของการคอตก ของซ่งเพียนหลาน ไม่ใช่เพื่อหนีออกจากคุกขณะที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลหรอกใช่ไหม เก็บเข็มปั๊บ คุณหมอ ฉันไม่รู้ว่าป้าของฉันอยู่หรือตาย ฉันต้องการที่จะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบนะ เดี๋ยวก่อนหืม ฉันไปด้วยนะ ไปด้วยคน เขาไปด้วย ไปด้วยกันนะ คนที่ขโมยของของผู้หญิงของฉันไปนะไม่ปล่อยไปหรอก จะปล่อยให้เธอตายง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง มิงจิ้ง คุณต้องการจัดการซ่งเพียนหลานใช่ไหม กล่าวอีกในหนึ่งก็คือคุณอยากให้ซ่งเพียนหลานตายยังไง ฉันไม่อยากให้เธอตาย การฆ่าใครสักคนเพียงแค่พยักหน้าความตายนั้นก็ง่ายเกินไปสำหรับหล่อน ฉันมีวิธีอื่น ฉันต้องการที่จะส่งคนร้ายที่ฆ่าแม่ของฉัน และทำให้เธอกลายเป็นฆาตกรไปที่เรือนจำ ใช่ ทำให้ผู้กระทำผิดทุกคนได้ลิ้มรสบาปแบบเดียวกันกับที่แม่ของฉันเคยทนทุกข์ทรมานยังไงอะ ว่ากันว่าสร้อยข้อมือนี่มีมูลค่าถึงสองร้อยล้านเหรอ และของที่ถูกขโมยไปมีมูลค่าสองร้อยล้านเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาใช่ไหม หืม คนที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรง ควรส่งคนคนนั้นไปที่เรือนจำของโลก มีส่วนร่วมในการสำรวจจักรวาลและความอยู่รอดของมนุษย์ ได้ ตกลงเข้าใจแล้ว ตามที่ขอเลย สวัสดี ว่าไงพวก พี่ครับ ไม่ดีละ ล่าสุดมีข่าวว่าซ่งเพียนหลานน่ะ เธอไม่ได้เข้าไปที่โรงพยาบาล คุณปู่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณปู่รักฉันมากที่สุดอ่ะ ต้องขอบคุณคุณปู่ที่แอบให้ยามาหนึ่งห่อและจัดการช่วยเหลือ ฉันจึงสามารถหลบหนีได้สำเร็จ เพียนหลานเอานี่ไปลูก เอ๊ะ อะไร นี่เหรอ บัตรคนชราไง หลานไม่สามารถอยู่ในประเทศเอได้อีกต่อไปแล้ว หลานต้องเดินทางข้ามคืนนี้ให้ไปไกลที่สุด เดินทางเอ๊ะ ไม่เป็นไปไม่ได้ไม่เอา นี่มันเร็วเกินไปอ่ะ ฟังปู่นั่นหลาน หากหลานหยุดคิดถึงม่อหยินเหอตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป อนาคตของหลานจะไร้ขีดจำกัด ทั้งลูกชายและหลานชายของฉัน ไม่สนใจเรื่องแพทย์แผนจีน แต่หลานสาวของฉันเท่านั้นที่สนใจ ฉันต้องปกป้องผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของฉัน คุณปู่เก็ตได้วะ ความรู้สึกนี่แหละที่เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่สุด อะอะไรนะคุณปู่ ปู่เองที่ลืมสอนประโยคนี้ให้กับหลานมาก่อนแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ไม่ฉันไม่ต้องการ คุณปู่ถ้าฉันออกจากประเทศเอไปฉันก็จะไม่ใช่คนรวยอีกต่อไปนะสิ ฉันไม่อยากจะใช้ชีวิตแบบสุนัขข้างถนน ฉันเกลียดมันมาก ซื่อหมิงจิ้งต่างหากที่ทำร้ายฉันน่ะ แล้วมันยังไง หลานออกจากที่นี่ไปแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่อยู่หลานสาวของซ่งเต๋อจงสายเลือด เลือนลางขนาดนี้จะไม่มีได้ไง พี่หลานไปที่ตระกูลฮั่วเดี๋ยวนี้ แล้วปล่อยให้ตระกูลฮั่วหาทางจัดการให้ ออกนอกประเทศซะ ปู่ไม่สามารถช่วยได้มากกว่านี้แล้ว มันมีการเคลื่อนไหวมากเกินไป ถ้าไม่อย่างนั้นตำรวจจะหาหลานพบว่าอยู่กับปู่ คุณปู่ ฉันควรทำยังไงถ้าตระกูลฮั่วเพิกเฉยต่อฉันล่ะ ไม่มีวัน เว้นแต่ครอบครัวฮั่วต้องการอะไรม่อหยินเหอรู้ดี พวกเขาคือผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังซือเหยาที่เป็นฆาตกร ทำอันนี้ซะถ้าพวกนายอยาก จุดประสงค์คือเพื่อจัดการไปจิ๋วซือ ใช่แล้วตระกูลฮั่วไม่กล้าถ้าม่อหยินเหอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้น เขาจะช่วยฉันอย่างแน่นอน ดีมาก ถ้าคุณปู่ไม่ส่งฉันไปและ ฉันบอก เขาเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ฉันรู้ ก็จะไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าทำไมตระกูลฮั่ว ถึงต้องการจัดการกับมิส ซือ ไม่ใช่มิสซือแต่เป็นซือเหยางั้นเหรอ ที่ซือเหยากลายเป็นฆาตกรกับตระกูลฮั่วเป็นผู้บงการและ เราซึ่งเป็นตระกูลซ่งเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินการ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วสินะ คุณปู่ส่งฉันมาที่นี่และ ฉันต้องการที่จะเดินตามทางที่เหลือของฉันเอง อย่างเร็วที่สุด รอจนกว่าเธอจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและรายงานคุณปู่ว่าฉันปลอดภัยหลังจากที่ผ่านไป สามถึงห้า เดือน โอเคค่ะคุณปู่ ซื่อหมิงจิ้งรอฉันก่อนเถอะ เมื่อฉันกลับไปครั้งหน้า ฉันจะทำให้เธอแน่ใจว่าเธอดูเหมือนสุนัขข้างถนนมากกว่าฉัน ติดติดพบเป้าหมายแล้ว